สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาสรุปคำว่าจีนฮ่อคำว่าฮ่อเนี่ยแปลว่าอะไรนะคะ เพราะตอนหลังเนี่ย มีการเอามาใช้จีนฮ่อกับอดีตทหารจีนคณะชาติด้วยนะคะ ซึ่งพวกเราที่เป็นลูกหลานของอดีตทหารจีนคณะชาติที่มาจากมณฑลยูนนานเนี่ย พวกเราจะ แทนตัวเองว่าเป็นคนมณฑลยูนานหรือจีนยูนนานนะคะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคำว่าจีนฮ่อเนี่ยแปลว่าอะไร ซึ่งก็ไม่ค่อยมีใครชอบนะคะเนื่องจากว่าไม่เข้าใจว่าแปลว่าอะไรนะคะ วันนี้ดิฉันไปหาคำตอบมาให้แล้วนะคะทุกคนจะได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าจีนฮ่อก็คือแปลว่า จีนในสมัยก่อนนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะคะ พอดีเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างวิชาการนิดหนึ่งนะคะ เนี่ย คำว่าฮ่อเนี่ย คำนี้ปรากฏอยู่ทั่วไปในหลักฐานของไทยและลาวช่วงต้นพุทธศตวรรษ ที่ 25 นะคะก็คือช่วงต้นของปีพ.ศ. 2400 ถึง 2500 เนี่ยค่ะ หนึ่งก็คือจดหมายเหตุปราบฮ่อหรือสงครามปราบฮ่อ ที่ไทยได้ชัยชนะ และมีการสร้างอนุสาวรีย์ปราบฮ่อไว้ที่จังหวัดหนองคายนะคะ คำว่าฮ่อเนี่ยก็จะหมายถึงกองกำลังทหารจีน ซึ่งกองกำลังจีนนี้เนี่ย ก็มาจากทหารแตกทัพ ของกลุ่มไท่ผิงเทียงกัวนะคะ กลุ่มไท่ผิงเทียงกัวเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่เรียกร้องความเท่าเทียมเสมอภาคต่อต้านการปกครองในสมัยปลายราชวงศ์ชิงหรือเมนจูนะคะ 2ก็คือจาก หนังสือประวัติศาสตร์ 12 ปันนา 2544 ของศาสตราจารย์ยันยง จิรนคร ดร.รัตนาพร เศรษฐกูล จะมีอยู่ตอนหนึ่งนะคะที่เขียนว่าพ่อฮ่อแม่ม่านนะคะ ที่อาณาจักรเชียงรุ่ง ตกเป็นประเทศราชทั้งของจีนและพม่านะคะซึ่งคำว่าฮ่อเนี่ยก็แปลว่าประเทศจีนนะคะ และจากเอกสารโบราณของ 12 พันนาจะเขียนว่า เจ้าว่องฮ่อเจ้าว่องฮ่อลุ่มฟ้า เรียกประเทศจีนว่าเมืองฮ่อ เรียกเรียนหนังสือจีนว่าเรียนหนังสือฮ่อนะคะ ส่วนกรณีที่คนไทยและคนลาวเรียกชาวยูนนานว่าฮ่อหรือจีนฮ่อนั้น ก็มาจากเหตุการณ์ที่เดิมทีน่ะไทยลื้อเรียกกลุ่มผู้ปกครองยูนนาน ว่าฮ่อนั่นเองนะคะ อาจารย์ยังยงจิรนครหรืออาจารย์เจียเยนจองนะคะ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไทยศึกษาอันดับต้นๆของโลกนะคะ เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ด้วยค่ะ ข้อ3นะคะจากประวัติความเป็นมาของสนามบินเชียงใหม่สมัยรัชกาลที่6นะคะในปีพ.ศ. 2467เนี่ย ข้อความในราชกิจจานุเบกษาเล่มที่41วันที่24มิถุนายน2467นะคะ รายชื่อผู้บริจาคที่ดินสร้างสนามบินเชียงใหม่ ในเล่าเจ๋งชาติฮ่อนะคะ บริจาคที่ดิน225ไร่2งานนะคะ เป็นผู้ที่บริจาคที่ดินเนี่ยเยอะที่สุดในสมัยนั้นนะคะ ในเล่าเจ๋งเนี่ยก็คือท่านขุนชวงเลียง ต่อมาเนี่ยก็ได้รับพระราชทานนามสกุลวงลือเกียรตินะคะ มีเรื่องเล่าขานกันว่าท่านขุนชวงเลียงเนี่ย เป็นลูกหลานของขันทีเจิ้งเหอนะหรือหมาเหอหรือที่คนแต้จิ๋วเขาจะเรียกว่าซานเปากง หรือซาปอกงนะคะ ซึ่งท่านเจิ้งเหอเนี่ยเคยเข้ามาในไทยสมัยอยุธยาถึง3ครั้งนะคะท่านเป็นชาวมุสลิมจีนยูนานนะคะ4คือกระทรวงมหาดไทยนะคะได้ให้ความหมายของจีนฮ่อไว้ในระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วย การทะเบียนและการควบคุมจีนฮ่ออิสระพ.ศ. 2533น่ะ คืออดีตทหารจีนคณะชาติหรือทหารจีนคณะชาติเป็นกลุ่มคนที่ถืออาวุธจากอดีตทหารจีนคณะชาติที่ตกค้างหรือที่รู้จักกันว่า ทหารกัวมิงตั๋งนะคะ สำหรับดิฉันซึ่งเป็นลูกหลานของอดีตทหารจีนคณะชาติเนี่ยก็เคยสงสัยเหมือนกันค่ะ ว่าจีนฮ่อเนี่ยสรุปแล้วคือจีนอะไรนะคะ วันนี้ก็ได้คำตอบแล้วนะคะจีนฮ่อเนี่ยก็แปลว่าคนจีนนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะทุกวันนี้พวกเราเป็นคนไทยเชื้อสายจีนยูนนานไปแล้วนะคะ โอเคจ้าสำหรับท่านผู้ชมที่มีความเห็นอย่างอื่นนะคะหรือมีแหล่งข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาโพสต์ลงที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ โอเคจ้าขอบคุณมากที่รับชมเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ